นำเข้ามาหรือเป็นไงพี่ของพี่
นำเข้ามาครับ
เป็นรถรุ่นอะไรอะไรยังไงพี่
ครับ One Can 1,500ครับ One Can 1,500
มันเป็น ครับ
ครับ
มันเป็นยี่ห้ออะไรพี่มันผมเรียกไม่ถูก
คาวาซากิ One Can นะ
อ๋อเป็นของคาวาซากิวันแกน
ครับ ครับ 1,500 ซีซี
เอาเข้ามาทั้งคัน
ครับทั้งคันนะ
คุณผู้ชมครับ อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพทั้งรถของพี่เบิร์ดพี่โยครับผมบอกว่าได้เลยว่ามันดูแล้วดูขลังมากสวยอ่ะ แต่จริงๆรถทุกคันก็สวยหมดเพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนว่าใครชอบแบบไหนใช่ไหมพี่
ครับ ใช่มันเป็นบุคลิกของแต่ละคนบางทีการทำรถออกมาหรือการขับขี่ของแต่ละคนนี่สไตล์แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะเวลาหยุดบนท้องถนนก็เหมือนกัน
อืม
ก็จะ อยู่ที่การสไตล์การขับขี่แล้วก็รวมถึงบุคลิกของรถด้วย
อืม
มันก็จะ คล้อยตามมันไป
นี่เขาไม่ขับกันเร็วนะเขาขับกันไปเรื่อยๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวต้องให้พี่โยกับพี่เบิร์ตไปเตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปสู่ที่พักแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่พักครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ได้ได้ ครับผมครับครับ โอเคครับผม เต็มที่เลยนะ
ครับผม ไปเลยครับคุณผู้ชมออกเดินทางกันดีกว่า Let's go
รายการกินกินเที่ยว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
บ
เข้าสู่รายการตีตั๋วทั่วไทยนี่
ตีตัวทั่วไทย
ช่างมันก่อนอื่นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปดูว่า Black Mountain อยู่ที่ไหนเราหากันดีกว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ะ พบกับรายการตีตั๋วทั่วไทย
ตีตัวทั่วไทย
ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับทีมงานเขาเรียกว่าเป็นเฮดของงานครับด้านซ้ายผมครับเมื่อเช้าเราเจอกันแล้วแต่ยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใครนะครับและด้านขวาผมครับผู้จัดงานครับร่วมมือกันจึงเกิดงานนี้ขึ้นมาได้แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ผมเบสครับเบสเบบี้แลนด์เบบี้แลนด์ company organizer ครับก็ครับผม
โอเค ครับผมสวัสดีครับอย่างเป็นทางการครับชื่ออะไรครับ
ครับพี่ ผมโจ้ครับผม
โจ้
โจ้ King of the Road ครับผม
King of the Road ครับผมเมื่อเช้าเจอกันตั้งแต่เช้าเลยนะคุณโจ้
ใช่ครับผม อ่าครับผม
โอเคคำถามแรกก่อนเลยครับ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เอาใครดี
เอาทางโจ้ก่อนครับโจ้เป็นต้นไอเดีย
มาโจ้กิจกรรมนี้
ตอนแรกก็คือผมไปจัดกิจกรรมถ่ายวีดีโอเล็กๆสำหรับเพื่อนกลุ่มเล็กๆคราวนี้เพื่อนหลายสายหลายจังหวัดก็อยากมาแจมด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเหมือนไม่ตั้งใจ แต่เราก็ตั้งใจทำ
แต่
ครับผม
อ๋อคือกิจกรรมมันรวมตัวกันทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกันเนาะ
ทุกคนชอบในเรื่องของเครื่องยนต์ครับผมที่เป็นรถเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นอเมริกันหรือเป็น hot rod เป็นแนวประมาณนี้ครับผม
แล้ว โจ้ทำยังไงถึงจับรวมตัวได้คนเยอะขนาดนี้
อ๋อผมวิ่งกับพวกนี้มาก็พอสมควรครับมีเพื่อนมีพี่กับการวิ่งงานต่างๆ
ครับ
ก่อนที่จัดงานเองก็ไปงานคนนู้นคนนี้มาพอสมควรครับ
ขับรถมาแล้วกี่ปี
ก็เกือบ10 ปีแล้วครับผม
10 ปีเพราะฉะนั้นสายของการขับรถพวกนี้ก็วงต้องกว้างพอสมควร
ใช่ พวกนี้วงการมันจะ เยอะแต่ว่าวงการแคบครับผมถึงกันแทบหมดทุกคนครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วทำไมถึง ได้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกมันที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นชื่อทีมงานนี้
คือผมได้เป็นตัวแทนของ Mooneyes เจ้าแรกในไทย
อ๋อครับ
นะครับผมก็เลยจัดงานเปิดตัว Mooneyes Thailand ครับผม
ได้เป็นที่มาของชื่อ
Mooneyes Thailand Dealer Open House ครับผม
ซ้ำอีกทีครับคือบางท่านคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะชอบขับมอเตอร์ไซค์โจ้แต่ทีนี้ บางคนเขาแบบไม่รู้หรอกว่า Mooneye คืออะไร
ครับผม
อธิบายคำว่า Mooneyes ให้ฟังหน่อยมันคืออะไร
Mooneyes เป็นแบรนด์ของแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่นหรือที่อเมริกามี2สาขาเขาทำพวกเกี่ยวกับมอไซค์ ทั้งหมด รถยนต์ด้วยรถยนต์ที่เป็นรถยนต์โบราณ
ครับ
American car หรือว่า hot rod
อืม
ประมาณนี้และทำรถแข่งความเร็ว
อืม
และเป็นสำหรับคนที่ชื่นชอบพวก เครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆรู้จัก Mooneyes ดีครับ
อืมแล้วเป็นที่มาที่ไปของชื่อ
Mooneyes
ทีมด้วยปะ
ชื่อร้านผมชื่อ King ครับผม King of the Road แต่ Mooneyes นี่คือผมเป็น
อ๋อ King of the เป็น dealer อ๋อโอเคแล้วผมขอถามทาง
dealer
เบสนะครับ
ครับผม
ไปไงมาไงถึงได้มาจับมือกับทางโจ้ได้
คือผมจริงๆอ่ะตัวผมทำ organize มาตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วพอดีว่าน้องในทีมเนี่ยเป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์
อืม
สรุปไอ้น้องคนเนี้ยก็คือเพื่อนเขาเพื่อนของทางโจ้เขาก็เลยแบบมาเขาเห็นผมจัดก่อนหน้านี้ผมจัดปาร์ตี้หนึ่งตัว
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วพอดีเขาเห็นเอ้ยสนใจว่ะพี่เหมือนแบบพอผมไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานประจำอะไรอย่างนี้แล้วผมออกมาอะไรอย่างนี้
อืมอืม ครับ
เขาก็เลยสนใจเฮ้ยพี่เนี่ยผมอยากจับรายการว่าผมอยากมีมอเตอร์ไซค์มารวมว่ะผมมีเพื่อนที่สามารถรวมกลุ่มมอเตอร์ไซค์ได้
อืม
พี่จัดให้ผมหน่อยได้ป่ะ ผมก็ถามว่าสถานที่อ่ะบอกเฮ้ยเอาแบบง่ายๆเลยเว้ยคือรีสอร์ทง่ายๆ
ครับ
แล้วก็อ่ะโอเคได้ถ้างั้นมาคุยกัน พอจัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มหาแล้วเอาวงดนตรียังไงเอางานสไตล์ไหน
ฮะ
รูปแบบยังไง
ครับ
โอเคทางด้านนี้เราพอดีเรามีคนใจดีหลายเจ้าก็คือคอยจับมือคอยสนับสนุนกับทีมของ Babyland Company อยู่
ครับ
เขาก็เลยโอเคได้เห็นเขาก็เลยเกิดงานนี้ขึ้นมาแบบสวยหรูมากง่ายๆ
ด้วย ฝีมือของ Babyland Company ที่เคยจัดมาหลายๆงานด้วย
ใช่ครับก่อนหน้านี้เราคือเป็นฟรีแลนซ์ต้องบอกว่านี้เราคือเป็นฟรีแลนซ์เป็น
ใช่ไหมฮะ
production
ครับ
เราก็คือจะดูแลงานสเกลใหญ่ๆต่างๆเช่นพัทยามิวสิกพัทยาเขาดาวบิ๊กเมลเทน
ครับ ครับ
แล้วก็งานต่างๆที่เป็นของแกมมี่มีเดียแต่เราเป็นฟรีแลนซ์นะครับต้องบอกเราเป็นทีมฟรีแลนซ์ที่สามารถคอยดูแลพวกนี้ได้
ฮะ อืม
แต่ว่าแบบธรรมดาวันหนึ่งเราอยากเกิดอยากสนุกเราอยากเป็นทีมที่รับจัดแต่ปาร์ตี้
อืม
ปาร์ตี้ในที่นี้กับคอนเสิร์ตต้องแยกให้ออกครับ
ครับ
คอนเสิร์ตคือรวมคนใครก็ได้
ครับ
ปาร์ตี้คือความเฉพาะ
ครับ
ปาร์ตี้คือความเฉพาะกลุ่ม
อืม
ของแต่ละลูกค้าแต่ละคนที่ต้องการอะไรที่ส่วนตัวหนึ่งตามคอนเซปต์เขาสองและอย่างที่สำคัญที่สุดคือทุกอย่างเหมือนต้องเขาต้องเหมือนแบบมีไอเดียมีส่วนร่วมตลอด
ครับ อืม
ถ้าเกิดแบบนี้ได้ก็โอเคครับเราเป็นคนที่ดูแลสำหรับความสุขของทุกคนได้อยู่แล้ว
อย่างนี้ก็เท่ากับทางโจ้กับทางเบสก็มาแชร์ไอเดียกันก่อน
เบส
ใช่
ใช่ครับ
มาแชร์กันว่ารูปแบบ โจ้อยากได้จะแบบไหน
ผมก็อธิบายคอนเซปต์งานคร่าวๆให้ฟังว่า ต้องการแบบประมาณอารมณ์อย่างนี้ สไตล์อย่างนี้เพลงอย่างนี้
อืม
ขอให้พี่เขาเป็นคนจัดการเรื่องให้
ต้องมา survey สถานที่ก่อนนะ
มาแน่นอนครับผมต้องมาดูมาจัด
ใช่ไหม
layout อะไรหลายอย่าง
อ๋อ
ใช่ครับผม
วางแผน plan มานานแค่ไหนกิจกรรม
ก็เป็นเดือนนะครับผมตัวนี้
อืมแล้วทีนี้ผมถามเลยว่าเหมือนอย่างโจ้เองเนี่ยเป็นคนขับรถใช่ไหม
ครับผม
รูปแบบรถแต่ละคันหลายๆสไตล์เนี่ยคือมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรบ้างอ่ะไม่เข้าใจคือพี่เป็นคนไม่เข้าใจผมเป็นคนไม่เข้าใจว่ารถ chopper กับรถฮาร์เลย์หรือว่า ดูคาตี้หรือว่ายามาฮ่าคือมันมีแต่หลายรุ่นอ่ะ มันชื่อเป็นรุ่นของมันปะ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นยังไง
อ่า แยกครับผมถ้าเป็นอย่างรุ่นก็คือรุ่นของเครื่องยนต์ แต่ถ้าสไตล์ก็คือเป็นแนวอย่างหน้ายาว
อ่า
bobber สกรูนี่คือแนวแล้วจะเอาเครื่องอะไรลงก็ได้
ถ้าพูด อ่า
แล้วแต่เราแต่ถ้าตัวเครื่องนี่คือตัวรุ่นของรถ
ครับ
อย่างแปดวาล์ว
อืม
ไทอัม
อืมนี่
มีฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ย
คือชื่อของรุ่นมันแหละ
ของตัวเครื่อง
ของอ๋อตัวเครื่อง
ของ เครื่องไทอัมอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ถ้าขี่เดิมมันเป็นชื่อรุ่นมันแต่ถ้าบางคนเขาไม่ขี่เดิมแบบหน้ายาวเงี้ยมันไม่เดิมอยู่แล้ว
อ่า
เราก็มาสร้างมาอะไรกันเองไอเดียเป็นงานศิลป์
อืมเออผม
งานศิลป์ที่วิ่งได้
นี่ขอนอกเรื่องนอกจากกิจกรรมหน่อยขับรถกันเป็นกลุ่มเนี้ยเคยเจอตำรวจกวนใจปะ
อ๋อไม่ครับผมพวกเราไม่ใช่เด็กแว้นที่ทำปัญหาให้ใครแต่แต่ละคนก็อาชีพงานเขามั่นคงทุกคนครับผม
ครับ
ไม่จะเป็นทหารตำรวจอะไรก็มาขี่พวกเราเยอะ
ฮะแล้วคือเราขับเหมือนเรามาเป็นคาราวานเงี้ยมันเป็นที่สนใจของคนอื่นเขาถูกปะ
ก็คือ นะครับ ก็มีบ้างครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ไปทำให้รู้สึกว่า
ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยเรามาคือเรามาให้แบบอะไรเงี้ย
เดือดร้อนใช่ไหมฮะ อืม
เรามาใช้จ่ายเงินท่องเที่ยวด้วยดีกว่าเหมือนตัวที่เราไปเขาได้เงินจากเราอยู่แล้วเรามาเราต้องกินเราเที่ยว
อืมอืม อืม อืม
มานะครับผมมาสร้างสีสันด้วย
กิจกรรมเนี่ยมันเพื่ออะไรตอบสนองความรู้สึกตรงไหนตอบสนองอะไร
อยากให้ทุกคนมาจอยกันครับผม
อืม
จากชลบุรีระยองหรือว่ากรุงเทพอยุธยา
อืม อืม
ทุกจังหวัดหรือไหนไหนก็ได้
อืม
มาเจอมาคุยนานๆเจอกันทีมาคุยแลกเปลี่ยนความรู้
อืม
อะไรรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวทาง
ก็เหมือนเป็นตลาด market อีกตลาดหนึ่ง
ใช่
ใช่มาแชร์กันครับผม
เนาะ
พี่น้องเพื่อนกันทั้งนั้นครับ
อืมเพราะว่าสมมติวันหนึ่ง ชุดอยุธยาไปเที่ยวชลบุรีเกิด อุบัติเหตุหรืออะไรช่วยเหลือกันได้
อ่าช่วยกันได้ครับพึ่งพากัน
ใช่ไหมนั่นคือเป้าหมายอีกหนึ่ง
ต้องครับสร้างมิตรภาพใหม่ๆด้วย
สร้างมิตรภาพใหม่ๆแล้ว
ใช่
อืม
เบสอะครับไอพื้นที่ตรงนี้ถามถึงพื้นที่ก่อนได้ข่าวว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นของ
ครับผม อ่าใช่ใช่เป็นพื้นที่เป็นธุรกิจของครอบครัวเป็นรีสอร์ทของครอบครัวครับ
อืม ครับ
ก็เลย
เนื้อที่
เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ12ไร่
12 ไร่
12 ไร่ครับผมประมาณ12ไร่ก็คือว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยตั้งแต่อย่างที่ทีมงานเข้ากันมาก็คือจะเป็นซอยโกศลจิต
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาก็คือพื้นที่เราสามารถดูแลได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
ก็คือเรามีเครื่องเสียงของเราเรามีหอประชุมของเราเรามีสถานที่ของเราและง่ายที่สุดก็คือ <laughs> ผมก็คือเป็นครีเอทีฟได้
อ่า
ทำหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือพื้นที่ตรงนี้รองรับที่จะใช้จัดงานจัดกิจกรรมแคมปิ้งได้เลยเพราะด้วยชื่อแล้วชื่อว่า
ใช่ครับใช่ Lido Camp and Home ครับ เป็นชื่อ Lido Camp and Home ใช่ตอน
Lido Camp and Home ลองไปหาดูในที่อยู่ได้ไหมในพวก
search ใน Google เจอเลยครับอันดับหนึ่ง
อืม
พิมพ์ว่า Lido Camp ปุ๊บขึ้นอันดับหนึ่งปิ้งเลยแต่ไม่รู้ตอนนี้ลงยังแต่ผมเพิ่ง
อ่า
search เมื่อคืนก็ยังอยู่อันดับหนึ่ง
ฝากหน่อยงั้นเอาฝากชัดๆว่าสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนเผื่อว่าคนทางบ้านสนใจหรือกลุ่มไหนเนี่ยเขาสนใจแบบเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มันแน่นอนจริงน่าจัดอ่ะ
ครับผม โอเค ได้ครับก็คือตรงนี้ก็คือ Lido Camp and Home จะสถานที่คือมาเส้นเดียวกับเขื่อนขุนด่านปราการชน
ครับ
ครับผม ตำบลหินตั้ง ก็คือเส้นถนนหลวงคือ343 ประมาณนี้ครับถ้าจะใช่ครับก็คือวิ่งตรงมาได้เลยอยู่
ครับ
ซอยเดียวกับวัดหุบเมย ครับผมพื้นที่ก็อย่างที่เห็นก็คือว่าเป็น area ส่วนตัวใช่ครับ
12ไร่ ที่พักมีกี่แบบครับที่นี่
ที่พักตรงนี้เรามีอยู่2แบบคือเป็นแบบธรรมดาสำหรับคนกรุงห้องพักติดแอร์พร้อมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบบ้านฟาง บ้านฟางก็จะมีอยู่2แบบ
บ้านฟางเป็นไง
บ้านฟางจะเป็นแบบ
อ๋อก็คือหลังคามุงจากอย่างนี้ปะไม่ใช่
ใช่ บ้านฟางหลังคามุงจากบ้านไม้ไผ่ทำมาจากไม้ไผ่เลยใช่ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติล้วนๆแน่นอนคือแต่พูดจริงส่วนใหญ่ลูกค้ามาพักอย่างนี้อย่างเดียวเลยถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพไอ้นี่เรื่องจริงพี่
เหรอ อ๋อร้อนไหมครับกลางคืน
ลูกค้า ไม่ร้อนครับไม่มียุงด้วย
ไม่ร้อนครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวมาได้ <laughs> คนขี้ร้อนก็ไม่ต้องกลัว
ไม่ร้อนไม่ยุงด้วย อันนี้จริงๆครับผมก็ฝากด้วยละกันครับ Lido Camp and Home
ครับผม
อยู่ที่นี่แล้วก็อย่าลืมทีมงานของผมด้วย
ผลงานฝากผลงานของกลุ่มหน่อย
ได้ครับก็อย่างที่ผ่านๆมาก็เยอะมากมายแต่ว่าเอาใกล้ๆคือว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมของเดือนกันยา
อืม
18 กันยาปาร์ตี้ของเทเลโก
ครับ
สินเจริญบาร์เตอร์และดีเจสนุกเอ้ยดีเจโจ๊กเกอร์ดีเจโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ดิฟโอซีวงดิฟโอซีบางทีเขาก็รับ
ดีเจโจ๊กเกอร์ อืม
job เป็นดีเจเปิด percussion ด้วย
อืม อืม
เนี่ยครับผม
อย่างนี้ก็แน่นอนครับทัวร์ทูไนท์อย่างผมก็คงต้องไปครับคงไม่ใช่คลับสะพายเป้ special วันนี้นะ
ดีครับที่ต้องไปได้ยินดีพี่
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปเยือน เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึก
ได้ครับ
ดูว่ากลุ่มกิจกรรมเป็นยังไงและกิจกรรม
ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยเลยพี่
โอ้โห
ได้ยินดีครับ
นะฮะโอเคครับผมทีนี้มาฟังโจ้บ้างครับ
ครับผม
ในฐานะที่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เล่นมอเตอร์ไซค์มา10 กว่าปี อยากให้ฝากถึงคนที่เขาเพิ่งเริ่มขับมอเตอร์ไซค์หรือน้องๆที่ขับมอเตอร์ไซค์โดยความคึกคะนองอ่ะ คือการขับมอเตอร์ไซค์มันมีได้หลายแบบความคิดในการ ขับรถอ่ะ
ก็คือผมอยากให้ save เรื่องความปลอดภัยนะครับผมคือพลาดมาแล้วนี่มันเอาคืนไม่ได้นะครับความห้าวหรือความอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันถ้ามันเป็นพลาดมามันเอาคืนไม่ได้นะครับขับก็ระมัดระวังกันด้วยเช็ครถ
ฮะ
ความปลอดภัยหมวกกันน็อกต้องใส่ ความปลอดภัยทุกคนนะครับผม
ครับผมก็ง่ายๆครับ คือกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้มันก็ยากนะฮะ
ครับผม <laughs> ใช่
<laughs> ใช่ไหมครับ แป๊บเดียวอุบัติเหตุคือพูดกันยากแล้วก็ซ่อมแซมมันไม่ได้มันไม่ใช่อะไหล่เครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเปลี่ยนไม่ได้ครับ
เปลี่ยนไม่ได้ครับน็อตทุกตัวไม่มีบนรถเราบนน็อตทุกตัวมีบนรถแต่ไม่มีบนตัวเราครับขันน็อตไม่ได้ <laughs> โอเคครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามเลยกิจกรรมภาคบ่ายเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันบ้างอ่ะโจ้ดีกว่า
<laughs> ครับผม เราจะมีการขี่รถ ไปที่เขื่อนครับผมเพื่อถ่ายวิดีโอของตัว
ครับ
โปรเจกต์งานนี้เฮด
โปรเจกต์งานนี้
ของงานนี้เลย
ครับ
ครับผม
ไปที่เขื่อนอะไร
เขื่อนขุนด่านครับผม
ขุนด่านชน
ชุนด่านประกันชน
ขุนด่านประการชน
อ่า ใช่ครับผม
ขุนด่านประกันชน น้องเขาอยากทำแบบว่าโปรโมทจังหวัดด้วยนิดนึงพอดีเขา
ใช่ครับ
ยังไงฮะ
อยากทำโปรโมทจังหวัดด้วยนิดนึงคือตัวเนี้ยเป็นงานพูดจริงอย่างที่เขาบอกอยากแค่ถ่ายรายการแต่จริงๆมันก็เหมือนประมาณว่า reference รายการที่เขาบอกว่าปีหน้า Mooneyes จะมาเยือนนครนายกให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ใช่โดยทีมของ Mooneyes และ
ยิ่งใหญ่กว่านี้ อืม
King of the Road เป็นผู้ดูแล
อืม
แล้วก็คือจะเป็น Babyland Company คอย support เขาเสมอ
อืม
จะเป็นอารมณ์นี้ครับก็ลองดูแล้วกันว่างานครั้งนี้นี่คือแค่ reference น้องเขารวมได้ขนาดนี้
อืม
200กว่าคันผมว่า สุดยอดอันนี้ผมพูดจากใจจริงนะใช่
ไม่น้อยเลยนะ200 คันเยอะจริงๆ
200ไม่น้อยแน่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดทุกอย่างมันผ่านเรียบร้อยจังหวัดนครนายกเล่นกับเราด้วยผมว่า King of the Road ก็ยิ่งใหญ่อะครับยิ่งใหญ่แน่ปีหน้า
โจ้ มองกิจกรรมปีหน้าที่ทางเบสเขาบอกไว้ยังไงบ้างกิจกรรมเรามองว่าโอเควันนี้200กว่าคันกิจกรรมประมาณนี้ ปีหน้าเป้าหมายที่แบบคิดไว้อะ
คือ
อยากยังไงบ้าง
เป้าหมายคือ
สิ่งที่ต้องการ
คนเยอะไหมหรือไม่ก็ผมอยากให้ทุกคนมาสนุกกันมากกว่าครับผม
ครับ
มาด้วยใจมาแลกเป็นความรู้กัน
โอเพนให้คนภายนอกได้เข้ามาชมกิจกรรมไหมเกี่ยวกับรถเอารถมาโชว์อะไรเงี้ย
ก็ปีหน้าก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนครนายกหรือใกล้เคียงหรือทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับผมมาเดินมาชมดูก่อนว่าพวกเราเป็นคนยังไงไม่ใช่เด็กแว้นเหมือนที่ภาพที่เห็นนะครับมาสัมผัสตัวตนของพวกเราเองดีกว่าครับ
ครับผม เห็นมีหนวดเห็นมีเครากันอย่างนี้ทั้งกลุ่มเห็นหน้าตาโหดๆอย่าคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบแบดบอยหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ดีนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วจิตใจลึกๆของทุกคนเนี่ยไม่ได้มองกันแค่ภายนอกใช่ไหมฮะมันต้องเข้ามาสัมผัสต้องเข้ามานั่งคุยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้าไปรู้จักเขา จะได้รู้ว่าชีวิตเขาจริงๆมุมมองเขาจริงๆอ่ะ มันดีกว่าที่คุณคิด กิจกรรมที่เขาคิดมันเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมภาพกว้างที่ทุกคนสัมผัสได้ แต่กิจกรรมตรงเนี้ยมันก็สื่อ